รายงานความคืบหน้าช่องทางการเช็คเงินช่วยเหลือชาวนาปี 65/66 ล่าสุด 25 ตุลาคม 2565 สำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ แจ้งข่าวชาวนา สามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์เงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรปี 65/66 หรือประกันรายได้ข้าว รัฐบาลจ่ายไร่ละ 1,000 บาทได้แล้ว ผ่านเว็บไซต์ ธ.ก.ส. พร้อมทั้งระบุวันที่เงินโอนเข้า วิธีตรวจสอบสิทธิ์เช็คเงินไร่ละ 1,000 บาท ปี 65/66 ว่าได้เงินเยียวยาช่วยเหลือหรือไม่ มีขั้นตอนคือ เข้าไปที่ www.chongkho.inbaac.com เพื่อเช็คเงินช่วยเหลือ หลังจากนั้นตรวจสอบเงินไร่ละ 1,000 บาทด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลัก หากได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรจะมีรายละเอียดบัญชี จำนวนเงิน และโครงการช่วยเหลือที่ได้รับ ขั้นตอนต่อไป หากขึ้นข้อมูลขึ้นว่าได้รับเงินโอน สามารถตรวจสอบยอดเงินว่าเข้าหรือยัง ผ่านแอปพลิเคชัน ธ.ก.ส. A-Mobile ตลอด 24 ชั่วโมง หากเงินโอนเข้าบัญชีแล้วจะขึ้นแจ้งเตือนให้ทราบ